Hello everyone, today we will talk you on a field trip to พระนครศรีอยุธยา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอยุธยา สถานใหญ่ชัยมงคลนะคะวันนี้ ใช่ค่ะ
รู้สึกไหมเนี่ยครับ อ่านห้อนครับ
นี่นะคะเรากำลังจะเดินเข้าไปชม วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะตามมาเลย วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ สร้างขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อย มีชื่อเดิมว่า วัดป่าแก้วค่ะ สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น รัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งค่ะ
วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่ สาม ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และยังเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ในสมัยอยุธยาค่ะ และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวมากที่สุดในจังหวัดอยุธยาเช่นกันค่ะ
ทำบุญนี่เนี่ย
อธิบายอธิบาย
อธิบายคนยังใส่
อันนี้คืออะไรเนี่ย
มาวัดนะครับ
อาหารปลา
วันนี้มาให้อาหารปลา
อ๋อ อันนั้นเต่าค่ะ ไม่ใช่ปลา เออให้ให้ให้ไป
มีแต่ปลาดุกรัสเซียทั้งนั้นครับ ตัวบักใหญ่
ถ้าคุณโตกี่ดีเดเซน
โต๊ะกระจมน้ำจุ๊บจุ๊บ
เอาดีๆ
สถานที่ที่สอง วัดพนัญเชิงวรวิหาร ตั้งอยู่ที่หมู่ สอง ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหาร แบบมหานิกาย มีจุดเด่นสำคัญคือ พระพุทธไตรรัตนนายก หรือหลวงพ่อซำปอกง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยา สถานที่ที่สาม วัดศรีสรรเพชญ์ เป็นอดีตวัดหลวงประจำพระราชวังโบราณอยุธยา ตั้งอยู่ที่ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทางทิศเหนือของวิหารพระมงคลบพิตรในเขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้นราวปี พ.ศ. สองพันสามสิบห้า โดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง
มาพบเธอข้ามเวลาเพื่อมารักกันข้ามคืนวันที่มีแต่ขวางน้ำมาเพื่อเธอ ขอบคุณที่รอฉันอยู่
จุดเด่นและจุดที่น่าชื่นชมของวัดพระศรีสรรเพชญ์มีหลายแห่ง
จะนานแค่ไหนก็เจอ ขอบคุณในสิ่งที่เธอมอบให้กัน
เช่นองค์พระเจดีย์ประธานสามองค์
ฉันแค่เวลาเพื่อมาพบเธอข้ามเวลา
สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่นักท่องเที่ยวจะพลาดไม่ได้เลยก็คือตลาดน้ำอโยธยา เป็นตลาดน้ำตั้งอยู่ที่ตำบลไผ่ลิง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งอยู่ในบริเวณชุมชนอโยธยานอกเกาะเมืองอยุธยา ที่เดียวกับปางช้างอโยธยา ข้างวัดมเหยง มีเนื้อที่ หกสิบ ไร่ ถือเป็นตลาดน้ำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีทั้งของกินของใช้ รองเท้า เสื้อผ้ามากมาย และยังมีก๋วยเตี๋ยวเรืออโยธยาสายไหมโบราณของอยุธยาอีกด้วย
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ